โอเคครับเดี๋ยว คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ทำคลิปทั้งเอมิเลียไปแล้วนะครับ รวมไปถึงน้องแรมด้วยนะ อีกหนึ่งตัวละครนะครับ ผู้ท้าชิงเอมิเลีย หรือว่าเลมเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นน้องเลมกันครับ ก็สำหรับเลมของผมในตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยผมก็ปลดดาวม่วง ห้า ดวงเรียบร้อยนะครับ ส่วนไม้ตายเนี่ยอยู่ที่ขั้นสี่นะครับรัตติกาลของยักษ์ครับ แล้วก็ costume เนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อนะของน้องเลม ก็เดี๋ยวค่อยจัดทีหลังแล้วกันสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรีวิวของเลมแบบตัวเปล่าๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า ตามมาเลยครับ สำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้เลยครับ ผมจะใช้เลมนะครับ มา combo กับโดฟาแล้วก็ลุงจิมนะสองตัวนี้เนี่ยผมเลือกเอามาที่จะ support เลมโดยเฉพาะครับ เพราะว่าโดเนี่ยสามารถ taunt ศัตรูได้นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่ม buff ให้กับเลมได้ด้วยนะ ส่วนลุงจิมนะครับแน่นอนเอกลักษณ์ของลุงนะครับ นักแม่นปืนอันนี้เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ที่เกิดมาเพื่อ support ตัวละคร collabo อยู่แล้วนะครับ และตัวสุดท้ายเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องแรมนะครับ ที่สามารถเพิ่ม stat ให้เลมได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับอาหารที่กินนะครับ แน่นอนว่าผมกินเป็นอาหารค่าพลัง ซี ซี แล้วกัน เพราะว่าทีนี้เนี่ยค่าพลังของผมก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคนะ ถ้ากินแล้วก็พอที่จะเปิดก่อนได้อยู่ครับโอเค ค่าพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ มา ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเคครับ เจอทีม <laughs> ขาประจำอย่างป่าเอสคานอนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าป่าเขาแรงมาก ก็ป่าโดนเอมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตั้งทอนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หวดป่าไว้ก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยจริงๆควรเอาการนีไว้ข้างหลังนะ แต่ใช้ไปแล้วครับ ไม่เป็นไร สองหมื่นสี่พัน นะครับ โอเค โคตรแรงครับ ครึ่งหลอดนะ นี่เราสี่แพ้ทางนะครับ ตอนนี้
悪夢から覚めることはできない。
นี่ครับสิ่งที่โกงจริงๆของลุงจิมเนี่ยคือพิษนี่แหละครับทำลายเกาะอลิซาเบธได้เลยนะก็เดี๋ยวผมตั้งทอนไว้ใหม่นะครับแล้วก็ แน่นอนว่าผมน่าจะเล็มโจมตีไปก่อนนะครับ กับแช่โกเทอร์ไว้แล้วกัน โอเค
ヘビーメタル。
โอเคครับ
燃えてきます。
โหโกเทอร์เขาเหลือการ์ดใบเดียวนะตานี้เราน่าจะโดนป่าเต็มๆแล้วครับ
失
โอเค เจ็ดหมื่นห้าโคตรแรง
諦めるのはまだ早いです。
โอเคครับยังไม่ตายนะยังไม่ตาย ผมขยับ เล็มนะครับ แล้วก็หวดป่าไปเลยดีกว่า ส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมแน่นอน ลดเกรดอลิซาเบธนางฟ้าไว้ก่อนนะใช้ลุงจิมครับมา
できます。
โอเคครับเดี๋ยว หนึ่งแสนหนึ่งนะป่าเกิดใหม่เลยครับเมื่อกี้
失
โอเคห้าหมื่นสี่ครับอดทนไว้พี่โด เรียบร้อยพี่โดไปแล้วหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมใช้ เล่มไปก่อนแล้วกันหนึ่งใบแล้วค่อยใช้อันตินะเอ๊ะเดี๋ยวผมใช้ลุงจิม ลดเกตอีกใบดีกว่า โอเคครับมา แตกไหมโอ้โหก็แตกที โอเคครับได้อยู่ อันติขั้นสี่ครับไหวไหม อือป่าไม่เข้าเลย ลุงลุง
や
โอเคครับ
悪夢覚める。
ฟักทองได้อยู่ฟักทองได้อยู่ อย่าทีเดียวหายพ่ออย่าทีเดียวหาย
失
โอเค โอ้โหบอกเลยเพื่อนถ้าทีเดียวหายนี่จบนะครับ มาป่าโดนเอมไว้อยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมอันติใส่ป่าไปเลยนะครับแล้วก็โกเทอร์เนี่ยผมคิดว่าแค่ยิงลดเกตน่าจะตายแล้วนะ อันนี้อันนี้ดีกว่า แล้วสตันป่าเอาชัวร์ไว้ครับ โอเค ตายไหม โอเคครับเรียบร้อย โกเทอร์ก็ไม่รอดนี่สุดท้ายก็ดัดสบายๆแล้วครับ
おい、やめろ。
ตอนนี้เรามีสตันถึงสองตัวนะ เรียบร้อยครับ
大丈夫ですか？
โอเคครับ มาเจอทีม ดัตแอสซอลนะครับ โอเคไม่ใช่ derieri เขียวนะ เรายังรวมเกรดไม้ตายได้อยู่ครับ ก็แบบนี้เดี๋ยวผมขยับไว้ก่อนแล้วกัน โอเคครับ การ์ดสวยด้วย เดี๋ยวรอตาหน้าค่อยตีทีเดียวไปเลยนะ ถ้าเกิดเขาไม่ทอนนะครับ โอ้โห ลืมเลย derieri ฟ้าถอน buff ได้นะ ที่ขยับมาไม่มีผลเลยครับเมื่อกี้ อย่าถอนพอ โอเค ผมว่าเราน่าจะเก็บได้นะ ขอดู damage หน่อย โอ้โห เบามากครับ
できます。
ตายไหม อือหือ ไม่พอครับ
まだ隠してやがった。
โอ้โห เจ็บมาก อันนี้เจ็บมาก เดี๋ยวสามใบ โอเค โอ้โห โกงมาก เอาจริง ได้อยู่ครับ เขาโดนพิษเยอะนะ ก็ตอนนี้โดน mark ไว้ด้วยครับ หวดไปก่อนหนึ่งทีนะ แล้วก็แช่พี่โดทิ้งไว้ครับ แล้วก็ ulti ไปอีกทีหนึ่งนะ มาตายชัวร์
燃えてきますね。
โอเค ulti ขั้นสี่ต้องตายแล้ว เล็ม อย่าให้ผิดหวัง เรียบร้อยครับ ผมบอกเลย combo กับ combo กับลุงจิมนี่ <laughs> แรงมากนะครับ
燃えてきますね。
เรียบร้อยไหม น่าจะไม่ตายนะผมว่า
燃えてきます。
ต้องอีกรอบเปล่า โอเคครับ พอดีเป๊ะ
まだ全てが終わったわけではありません。
โอ้โห มาครับ เจออีกแล้วนะ ทีมดัตแอสซอลครับ ก็เดี๋ยวผมขยับการ์ดไว้ก่อนแล้วกัน
まだ隠してやがった。
โอ้โห เจ็บมาก โอเค ดัตแอสซอลเข้าเป้าด้วยนะครับ มา ลองดูเลยแล้วกันว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะ ไปครับ ติดขีให้หน่อย โอเค ผมว่าไม่ตายว่ะ อื้อหือ เลือดดำครับ อ๋อ มันติดน้องเมลัสคิวล่า ผมลืม โอเค เราต้องเก็บน้องล่าก่อนนะ โอ้โห ลืมเฉย หยาบแล้วกู โอเคพี่โดเรายังถึกทนครับได้อยู่ได้อยู่ อันติเลมไปก่อนนะครับแล้วก็ ผมว่าต้อง อืมสตันทิ้งไว้นะเดี๋ยวผม ตีไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็สตันแล้วกันแบบนี้โอเคครับ เลมสู้ๆโอเคเรียบร้อย
動くな。おい、やめろ。
Kick and shoot ครับ ไปเลยดัตแอสโซ ไม่ใช่ขี้ขี้ครับ
おい、お前ら誰だ。
เรียบร้อย
ほら何度も言わせるんじゃない。
โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับ คราวนี้เรามาเจอป่าที่มาพร้อมกับ ดี เอ็น เอ เขียวนะก็เดี๋ยวผมใช้โดรตั้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ขยับการ์ดไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ใช้ไปเลยครับ โอเค
悪夢から覚めることはできない。
อย่าทอนพอครับอะไรก็ได้อย่าพอโอเค คือถ้าทอนนี่ลำบากนะมา เออเข้าเป้าป่าด้วยเดี๋ยวผมนี่ขยับไปเลยนะครับแล้วก็ตั้ง พี่โดรไว้นะแล้วก็หวดไปเลยครับมา
できます。
ตายไหมโอเคครับ ไม่คีนะเพื่อนๆแปดหมื่นครับ โคตรแรง
ヘビメタ。諦めるのはまだ早いです。はあ。
โอโอเค โอ้น้องเดียนเน่เรา ก็แน่นอนครับใช้รถเกตไปก่อนเลยนะแล้วก็ขยับเลมครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าผมมีผู้ผิดเป็นแรมหรือเปล่านะแล้วก็ฟาดไปก่อนเลยแล้วกันหนึ่งดอกมา
動くな。
เอ็มช็อต สองหมื่นครับอันนี้ละโอเคห้าหมื่น ดี เอ็น เอ เขาก็ใส่ซับเป็นทามิเอลนะครับจะเห็นได้ว่าเลือดเนี่ย <laughs> เจนมาเกือบเต็มเลยนะ
悪夢から覚めることはできない。
諦めるのはまだ早いです。
โอ้โหโดนสตัน อันนี้นี่น่าจะหยาบนะครับโกเทอร์เขาน่าจะได้อันตีนะก็เดี๋ยวผมตั้งทอนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ขยับลุงจิมแล้วกันสตันไว้ครับ มา
おい、やめろ。
โอ้โห ไม่มีการ์ด เลมเลยนะ คงไม่แรงหรอกมั้ง โอเค ครึ่งหลอดครับ ได้อยู่ได้อยู่ ก็มา เดี๋ยวผมขยับลุงจิมนะครับ ลดเกรดไม้ตายแล้วก็ ใช้เลมเลยนะ โอเค
動くな。
โอ้โห
怖いですか？
อันติขึ้นอีก
悪夢から覚めることはできない。
ตายไหมเนี่ย โอเคครับ พี่โดรบินไปแล้วหนึ่ง ก็มา เดี๋ยวผมน่าจะต้องเล็งเป็น แบบนี้แล้วก็ลดเกรดอลิซาเบธไว้ก่อนแล้วกัน โอเค
怖いですか？
เดี๋ยวขึ้นอดทน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวอลิซาเบธเขาทำไมมันถึก อ๋อ มันมี เพิ่มทนทานอยู่นะ โห อันนี้หยาบแล้ว อันนี้หยาบ
どうしてどうして叩き潰す。
อ๋อ นี่ครับ อลิซาเบธเขาโดน skill แรมนะ อันนี้นะทำให้ท่าไม้ตายเนี่ยมันไม่มีผลนะครับ โอเค ถ้าแบบนี้นี่ไม่หยาบแล้วครับ มา เดี๋ยวผมรวมเลมแล้วก็ stun ไว้ก่อนเลยครับ เออ ตอดไปเรื่อยๆ ตอดไปเรื่อยๆ ฟูล่า
インベージョンアロー。や、悪夢から覚めることはできない。
โอ้โห แบบนี้ผมว่าผมน่าจะปิดเกมได้อยู่เลยนะเนี่ย ก็ ulti ไปเลยครับ แล้วก็ ตีซ้ำไปนะ ส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมแบบนี้แล้วกัน มา น่าจะเก็บได้ครับ เล็ม โอเค
できます。
動くな。
เอ็มช็อต เหลือนิดเดียวครับ
優しくはできない。
เรียบร้อยครับ
はいはい、ご苦労様。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิป พี วี พี ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเลมนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆนะ ซึ่งเลมเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเร่ง boost damage ในช่วงต้นได้ดีมากๆนะครับ เพราะเพียงแค่เราขยับการ์ด รวมการ์ดหรือว่าใช้การ์ดนะครับ เราก็จะสามารถได้รับ buff เพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวกับโจมตีมาหนึ่ง buff ฟรีๆเลยนะ ต้องบอกว่าเป็น ไมเวอร์ชันอัปเกรดก็ว่าได้นะครับ ที่สำคัญตอนนี้นะครับ มีตัวละครออกมาสนับสนุนเลมก็ค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นลุงจิมฮอปเปอร์นะครับ หรือว่าน้องแรมนะครับ ที่มาพร้อมกับเลมใน collabo Re:Zero อันนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปยังไงก็ช่วยกดไลค์ subscribe นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ